สวัสดีครับ พบกับช่องแม่ลูกอ่อนดั้มซิ่งครับ มื้อนี้มาใส่เทอร์โบใหม่ครับ กับเครื่อง 6HH1 หัวแต่ใส่แล้วครับ ยังบ่ทันได้ฟังเสียงอยู่ โอ้ แคบ นี่ก็วางแนวยึดท่อใหม่ เดี๋ยวจะได้ทำการทาสี แบบบ้านๆ สวยๆ ครับ จากช่างนครสวรรค์ว่าซั่น <laughs> สั่งตรง เดี๋ยวแล้ว เดี๋ยวจะได้ฟังเสียงเบิ่งจักหน้อย หวานๆ บ่ เสียงหวานบ่ เทอร์โบ นี่แล้วแล้วมั้ง ว่าจินี่หลังสงกรานต์พุ้นแหละจึงจะได้ออกลุยงานนาปัง เพราะอันนี้มื้อนี้เพิ่นก็หยุดแล้ว หยุดรับซื้อข้าวแล้ว ปิดเสียงเบิ่งดูหัวหน้า ฟังเสียงเทอร์โบหวานๆ ดู มีแนวของแนวคาบ่ ฮะ อ๋อ ใส่ขวดวะ ใส่ขวดตัว ขวดเพิ่นใส่มา ใส่ขวด เดี๋ยวสิเร่งจับจูนติดตั้งเช็คเบิ่งดู เป็นจั่งใด น้ำมันรั่วบ่ เสียงลมจดจัดจดจัด ฟังเสียงดู น้ำมันมันรั่วบ่ น้ำมันเครื่องบ่ขาดตัว บ่ เออ โอ้ ข้าวงอกหมดแล้ว แต่สิได้ทำความสะอาดออก ปั่นข้าวบ่ออกเลย โอ้ เดี๋ยวนะ จอดด่วนเลย <laughs> เดี๋ยวจะได้ เอา ติดเบิ่งดู เดี๋ยวเบิ่งแล้ว ขันแล้วน็อต อ้าวเสียงหวานเด้อพี่น้อง ต้องเป็นตาจวดจ้าดดีเว้ย ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวจะออกไปล่องเกี่ยวเขาหลังสงกรานต์ เดี๋ยวจะได้ เบิ่งว่าความแรงเป็นยังไงเทอร์โบ อ้าวแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ